อากาศดีดีสดใส สวัสดีครับทุกท่าน โอ้สามพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อกินข้าวกันฮะทุกท่าน ข้าวเช้าของสามพี่น้อง มาอีกแล้วหนึ่งคน ตอนนี้รอรถนักเรียน สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นหลานสาว โอ้โห ส่วนคนนี้ก็ สวยจัง
สวัสดีค่ะ
ตาโก้ย
ฮะ
หมูจะแตกเงิน
จะแตกเหรอ
อะไรคะ ขอบคุณค่ะ นะป้าร้านจะเลขเงิน รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ป้าแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวป้าไม่ทาครีม ป้าจะทอนเงินไม่ถูก
อย่าเน้นอย่าเน้นอย่าเน้นป้าอะไร ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไป
ไปจ้า
เป็นไง นั่งชมบรรยากาศร้านตัวเอง
อ่า
ดูแค่นี้ก็มีความสุขเลยเนาะ <coughs> เดี๋ยวค่อยเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวไปดูเด็กๆกินข้าวก่อนกินอะไรกัน นี่จุดนัดพบ อิ่มอร่อย อร่อยไหม <coughs>
ก็อยากกินกอริลลาคิงคอง
ตัน อร่อยไหม <laughs> รสเกลือความไหม ไม่ความนะ <laughs> รสเกลือไม่ความนะเช้าเช้านะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้แหละบรรยากาศเช้าๆวันนี้ก็อากาศดีอีกเช่นเคยนะครับ น่าจะ เข้าสู่หน้าฝนแล้วเอ้ยขออภัยทุกท่าน น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วแหละผมว่านะโดยส่วนตัวผมคิดว่า นี่ดูขนาดนี้ประมาณสัก7 โมงนิดๆเองพระอาทิตย์ขึ้นขนาดนี้แล้วนี่ พระอาทิตย์ขึ้นสูงสักขนาดนี้แล้วเนาะนะครับ แต่ว่า ตกเร็วนะทุกท่านพระอาทิตย์ตกเร็ว6 โมงก็ เริ่มจะไปแล้ว อันนี้ดูดินอันนี้ต้นพลับพลึงเนาะ เห็นหลายท่านบอกว่าคือต้นพลับพลึง ที่เอาไว้ลน ลนอะไรนะลนแล้วก็พันตามที่เราฟกทับเคล็ดขัดยอกอะไรพวกเนี้ยนะครับนี่ต้นพระพึง ใช่ ก็เช้าๆนะครับเนี่ยครับบรรยากาศ ผมก็ ให้ดูว่าเนี่ยร้านที่ถมดินขึ้นมาสูงไหมจากร้านเดิม ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ถ้ารื้อ ที่ออกรื้อร้านตรงนี้ออก มันปิดเปิดน้ำตรงท่อจากข้างนอกด้วยเนาะตรงนี้จะลำบากเข้าออกลำบากมากตอนนั้นทำไม่ได้คิดไง รีบทำ แต่ก็ต่อไปก็โอเคแล้วแหละ อาจจะต้อง ป้องกันดินทลายลงร่อง อาจจะให้ดินเซตตัวก่อนสักพักหนึ่งนะครับนี่เพราะว่าดินจะทลายลงร่องแล้ว หรือไม่ก็ เอาท่อมาวางให้เต็มยาวแล้วก็ถมท่ออีกทีหนึ่งให้ถึงถนน อาจจะได้พื้นที่เพิ่มมาอีกอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะแค่นี้เราก็โอเคแล้วนะ สวยงามแล้ว
มาแล้วบู
โว้รถมาแล้ว โอ้โอ้รถนักเรียนมาแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย รถรับส่งนักเรียน นี่ <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง สีดา โทนนี่มาปุ๊บขีดช้า สีดาโชว์ดิโชว์ดิ ขอมือขอมือขอมือ นั่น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 คุณยายโชว์นี่โทนด้วยโทนด้วย อิจฉาขัดจัง เรียกคนเดียวไม่ได้มากันเป็นคู่
อุ้ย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 
อะไร
มาข้อ
อ๋อเก็บพออ๋อโอเคเดี๋ยวคอยไปเข้าห้องน้ำก่อน
จะขยับต้นให้ได้ไหม
ที่เอาต้นมะขอนี่นะ
ขยับต้น
กูไปแล้วนั่นนะ อยากค่อย
เฮ้ยโอ้ต้นสะเทือน
มันก็แข็งเบือมันก็บ่ปัน นี่ เอาเดี๋ยว จะถีบ ไม่ค่อยจะถีบ มาข้อ
อันนี้
แน่นี่ นั่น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  อุ้ยลายเลยลายเลย นี่เอา FC ดูว่า มันร่วงจริงนะร่วงจริงนะครับนี่ มาข้อนี่
เอาร่ว
เพราะ นี่
งจริง ตอนแรกร่วงเม็ดหนึ่งทีนี้มาปุ๊บลูกเลย
นี่คือมะขอ เนื้อเปรี้ยวๆข้างในจะมีเม็ด มะข้อมะข้อพี่น้องเอาชิมให้ FC ดู สักเม็ดหนึ่ง
โอ้ อืม หน้าสวยงามมากเลยนะเธอ
น้ำลายแตกไหม เจ้าก็ได้ชิมแต่เช้า เอากระโดดเอาเอง กระโดดยัน2-3 รอบเอา เดี๋ยวขอยันให้เทื่อสุดท้ายเด้อ ใส่พลังก่อน
โอ้
โอ้ย เมื่อย รู้ไหมตอนค่อยกระโดดยันอ่ะค่อยนึกถึงอะไร ค่อยจะไม่บอก ให้ FC บอกว่าผมนึกถึงอะไรทำไมผมถึงกระโดดยันได้ขนาดนั้น เสื้อเขียวๆขอบคุณสวัสดีครับ
เดี๋ยว